بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ การ ใช้ชีวิตของคนเราย่อมมีการสังคมซึ่งกันและกัน แล้วก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีผู้ให้และก็มีผู้รับ นะครับ <coughs> เช่นเดียวกันครับในขณะที่เราเนี่ย <coughs> ลำบากนะครับหิวโหย เราอาจจะต้องไปขอคนนั้นคนนี้นะขออาหารเขากินสักมื้อ ขอข้าวกินสักจาน นะครับนี่คือประเด็นที่หนึ่งอีกประเด็นหนึ่งเราอาจจะไปเยี่ยมบ้านพี่น้องของเรา นะครับแล้วพี่น้องของเราก็เอาอาหารมาเลี้ยง นะครับแล้วก็บอกว่าวันนี้ฉันเลี้ยงนะกินฟรี หรือบางครั้งไปร้านเพื่อนพรรคพวกนะร้านก็บอกว่าวันนี้ฉันเลี้ยงท่านหนึ่งมื้อ เมื่อเขาเลี้ยงแบบนี้นะครับตามมารยาทในอิสลามนะควรที่จะมีดุอาอะไรให้กับพวกเขา นะฮะพอพูดถึงดุอาก็ต้องไปดูว่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอน ดุอาอะไรไว้ให้กับเรานะครับเพื่อที่เราจะได้ขอดุอาให้กับเขาแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็จะได้รับ ครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนดุอาเอาไว้นะพี่น้องนะ ในหะดีษในหนังสือซอฮีฮ์มุสลิมนะครับ ท่านรอซูลบอกอย่างนี้ครับว่าเมื่อไรมีใครเอาอาหารมาให้เรากินมาเลี้ยงอาหารกับเราโดยเราเป็นแขก หรือว่าเราเป็นคนยากคนจนไม่มีอะไรไปขอเขาเขาก็อาหารมาให้เรา หรือว่าไปพบกันเพื่อนฝูงเลี้ยงเรานะครับ เราควรที่จะมีดุอาอะไรกับเขานี่คือมารยาทอิสลาม พี่น้องฟังนะท่านนบีบอกว่าท่านนบีสอนดุอาอย่างนี้ครับอัลลอฮุมมะบาริกละฮุมฟีมาเราะซักตะฮุม โอ้พระเจ้าโปรดเมตตา นะ ให้บารักัตความจำเริญกับพวกเขาด้วยเถิดเขาให้อาหารเรารับประทานแล้วก็บอกขออัลลอฮ์ได้ให้บารักัตกับพวกเขา ความจำเริญให้กับเขา ฟีมาเราะซักตะฮุมในสิ่งที่ท่านได้ ให้ริสกีกับเขาเขามีริสกีมากเขาก็เอา ข้าวมาเลี้ยงเราเอาขนมมาเลี้ยงเราเอาอาหารมาเลี้ยงเรา เราก็ขอดุอาโอ้พระเจ้าโปรดเมตตา ประทานความจำเริญในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับเขาอัลลอฮุมมะบาริกละฮุมฟีมาเราะซักตะฮุม แบบนี้นะครับเวลาเขาเลี้ยงอาหารเราหนึ่งจานหนึ่งมื้อเนี่ยเขาก็ เวลาเราขอดุอาให้ด้วยอัลลอฮฺตะอาลาให้ การค้าการขายเขาก็เจริญก้าวหน้าเขาทำธุรกิจอะไรก็ทำอาชีพอะไรมันก็จะมีบารักัตมีความจำเริญ คำว่ามีบารักัตเนี่ยมันก็จะ ไม่พร่องนะครับ มีเท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดประมาณนั้นมันมีบารักัต มีน้อยก็ใช้ พอใช้ว่าไงมีมากก็ พอใช้หนักขึ้นไปอีกนะครับ มีเหลือมีเก็บ แค่นี้ไม่พอวักฟิรละฮุมวะรฮัมฮุมโปรดเมตตาอภัยโทษให้กับเขาด้วยนะครับแล้วก็เมตตาเขาด้วยเนี่ยเป็นดุอานะครับอัลลอฮุมะบาริกละฮุมฟีมาเราะซักตะฮุมวักฟิรละฮุมวะรฮัมฮุม โอ้พระเจ้าโปรดประทานบารักัตความจำเริญให้กับเขาด้วย นะครับในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานริสกีกับเขาอภัยโทษให้กับพวกเขาเมตตาพวกเขา อัลลอฮุมะอัตอิมมันอัตอามานะโปรดเมตตาให้อาหารกับบุคคลที่ให้อาหารกับเราด้วย วัสกินา วัสกิมันสกอนาไอ้วัสกิมันสกอนีนะครับอัลลอฮุมะอัตอิมมันอัตอามานี จงให้อาหารกับคนที่ให้อาหารกับเรา วัสกิมันสกอนีแล้วให้น้ำนะครับกับคนที่เอาน้ำเลี้ยงเรา กับพี่น้องที่รักนี่ก็คือดุอาดีๆสำหรับผู้ที่ได้รับริสกีจากอัลลอฮ์ผ่านคนคนหนึ่งนะครับแล้วเราก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ขอบคุณอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์แหละครับหลังจากนั้น ก็ขอดุอาเขาอัลลอฮุมะบาริกละฮุมฟีมาเราะซักตะฮุม นะครับวักฟิรละฮุมวะรฮัมฮุมอัลลอฮุมะอัสกิมันอัตอามานี วะสกอมัน นะ วะสกอ วะอัส กีวะอัสวัสกีนะครับวัสกีมันสกอนีนะวะอัตอิมมันอัตอามานีวัสกีมันสกอนี นะครับนี่คือดุอานะครับขอให้พวกเขานั้นได้รับบารักัต จากอัลลอฮ์ในริสกีของเขาและให้ริสกีของเขาเพิ่มพูนขึ้น ครับก็วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์